ใจของเราแวะออกไปข้างรัก มันก็จะเป็นทุกข์ แวะออกไปข้างชัง มันก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแวะออกไปที่ไหน ก็ต้องนิ่งอยู่แห่งเดียวภายใน ทำดวงใจให้รู้ไว้ ให้รู้เท่าทันสังขารไว้ ให้รู้เท่าทันวิญญาณไว้ ให้รู้เท่าสมมติของเราไว้ ในโลกนี้ไม่มีแก่นสารอันใด เกิดมาแล้วก็ต้องตาย จะเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง ที่จะเอาได้ก็เป็นเรื่องดวงจิตเท่านั้น หลวงปู่ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร